สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ อันนี้เป็นการ จะพลิกนะครับ เหรียญรอบนิ้วก่อนอื่นแล้วก็ต้องจับนิ้วอย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งจับเหรียญให้ดีๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จะจัดการทำให้มันขึ้นมาจับขึ้นมาให้มันนิ้วชี้แล้วนิ้วกลางขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ พลิกนิดนึงต้องใจเย็นๆนะครับหนูๆเวลาฝึกนะครับ จับแล้วประคองดีๆแล้วดูนะนิ้วโป้งเราจะต้องเข้าไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเข้าไปรองข้างล่างแล้วลูดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ จับขึ้นมาอย่างนี้นะครับช้าๆอย่าท้อนะครับต้องทำแรกๆมันอาจจะร่วงอาจจะตกปล่อยครับทำมาก็ทำที่ห้องนอนก็ได้นะครับแล้วค่อยๆลูดเห็นไหมครับ ฝึกฝนไปครับตัวนี้ไม่ต้องเสียสตังค์ นะครับ คนที่ชอบด่านะครับก็ด่าไปเลยครับผมจะฝึกเด็กๆไทยนะครับให้เก่งนะครับ อาจารย์ศักดิ์จะพยายามฝึกสอนให้เด็กๆไทยเก่งนะครับดูนะครับ ลองทำครับตัวนี้ไม่ได้เสียเงินนะครับเอาเหรียญ5ที่บ้านนะครับจับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา อย่าเชื่อคนง่ายนะหนูๆนะครับโดยเฉพาะพวกที่ขายพวกมายากลแพงๆเนี่ยอย่าไปซื้อเลยซื้ออย่างถูกๆก็ได้นะครับมายากลไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ พยายามสืบหลายๆร้านนะครับ เอาของดีๆนะครับลองฝึกดูแล้วราคาไม่ต้องเอาแพงมาก อันไหนทำเองได้ก็ทำนะครับหากสนใจยังไงก็อีเมลมาหาอาจารย์สมศักดิ์ครับ somsak@hotmail.com นะครับ ออกมาจับอย่างนี้นะครับจับเห็นไหมครับจับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆทำ ฝึกนะครับตรงนี้ต้องฝึกเพื่อให้มือเราชำนาญขึ้นนะครับ ลองฝึกนะครับฝึกนะฮะเป็นการพลิกเหรียญรอบนิ้วนะครับ ถามว่ายากไหมยากครับถ้ายังทำไม่ได้แต่ถ้าทำได้แล้วง่ายครับแล้วก็เอาเหรียญ10 บาทหรือ